โอเคสำหรับวิธีการทำ worksheet นะคะใน iPad ในโทรศัพท์ หรือว่าในคอมก็ทำเหมือนกันนะคะ คลิกลิงก์เข้าไปนะคะ ลิงก์ที่ครูส่งให้ใน Classroom นะคะ ใน Classroom หรือว่าจะในของ Zoom นะคะ คลิกเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ขึ้นแบบนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็ใส่ข้อความตอบคำถามเข้าไปสมมติอันนี้ครูพิมพ์แบบเร็วๆก่อนนะ อันนี้นักเรียนก็ตอบคำถามเข้าไปนะคะ ข้อนี้ถามตอบว่าอะไรนักเรียนก็ตอบเข้าไปนะคะ no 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 นะคะ เมื่อเราตอบเข้าไปจนครบทุกข้อแล้วนะคะ เสร็จแล้วสุดท้ายก็ใส่ชื่อตัวเองที่นี่ ชั้น เลขที่ เสร็จแล้วกด finish นะคะกดฟึบในคอมก็เหมือนกัน โทรศัพท์ก็เหมือนกันนะคะ กด finish ปึ๊บ เสร็จแล้วก็จะมีหน้าต่าง pop up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราเลือก email my teacher นะคะ to teacher นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงรูปอีเมลนี้นะคะเนี่ยกดฟึบ เสร็จแล้วก็จะมีให้เรากรอกfull name นะคะ ใส่ชื่อตัวเองไปเลยก็ได้นะคะ Arumporn ใส่ห้องนะคะ เราอยู่ทับอะไรเราใส่ไปด้วยนะ 6 ทับ 1 ทับ 2 ใส่ได้ยกตัวอย่างเช่น 6 ทับ 1 School subject เป็นวิชานะคะ วิทยาการคำนวณ ทีนี้มาอันนี้นะคะสำคัญนะคะโค้ดนะคะ เป็นอีเมลหรือว่า key code ซึ่งอีเมลเนี่ยคุณครูจะแปะไว้ให้ที่ LINE นะคะ ตรงโน้ต ตรงประกาศสำคัญ แล้วก็ตรงโน้ตด้วย แล้วก็แปะไว้ให้อีกที่หนึ่งคือที่ Classroom นะคะเมลคุณครูนักเรียนต้องคีย์ให้ถูก ถ้านักเรียนคีย์ไม่ถูก ใบงานออนไลน์จะไม่ส่งมาหาคุณครูนะคะ ก็คือ arumporn นะคะ arumporn แล้วก็ 09 @gmail นะคะ .com อันนี้นักเรียนต้องคีย์ให้ถูกนะคะ ต้องคีย์ให้ถูกเลยนะคะ อีเมลเนี่ยสำคัญนะคะ เมื่อคีย์เสร็จแล้วกดส่งนะคะ กดปุ่มนี้ นี่ปุ่มนี้นะคะ Z นะคะ ส่ง มันก็จะขึ้นว่าส่งเสร็จแล้วก็กดตกลงนะคะขั้นตอนการส่งงานก็มีประมาณนี้นะคะ นักเรียน ขอบคุณค่ะ